สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์แบตเตอรี่กึ่งแห้ง หรือบางคนเรียกว่าแบตแห้งนะคะ เพราะว่าไม่เห็นช่องการเติมน้ำกลั่น แต่แบตประเภทนี้นะคะ เราสามารถลอกสติ๊กเกอร์ออก แล้วก็เหรียญหมุนเพื่อเติมน้ำกลั่นได้นะคะ กรณีที่เราใช้รถเกินวันละ ห้าสิบ กิโลนะคะ เราลอกสติ๊กเกอร์แล้วเติมน้ำกลั่นปีหนึ่งครั้งนะ จะได้ใช้นานนะคะ คุณสมบัติพิเศษของแบตประเภทนี้ก็คือ เราดูแลน้อย ถ้าเราใช้รถหน่อยก็ดูแลเติมน้ำกลั่นปีละครั้งนะคะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือค่า ซี ซี เอ ค่อนข้างจะสูงนะ ดังนั้นเนี่ยแบตประเภทนี้ดูแลน้อย แล้วไปที่อากาศเย็นๆก็สตาร์ทได้ง่ายนะคะ ข้อจำกัดของแบตเตอรี่ประเภทนี้นะคะ ไม่เหมาะสำหรับกรณีเราใช้รถวันละเกิน ร้อย กิโลต่อวันขึ้นไปค่ะ เพราะว่าโครงสร้างแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้แข็งแรงที่จะรองรับงานหนักขนาดนั้น แบตเตอรี่ประเภทนี้นะเหมาะกับการใช้งานรถที่วิ่งในเมืองนะคะใช้ไม่เยอะนะไม่ต้องดูแลค่ะสำหรับชาวเชียงใหม่นะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับแบตเตอรี่และต้องการแบตเตอรี่ประเภทไหนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ruamchokbattery เชียงใหม่ได้เลยจ้า